สวัสดีครับทุกคน วันนี้กลับมาพบกับช่อง Natthakit Biker ที เอช กันอีกแล้วนะครับ ในวันนี้ครับผมจะเอาน้ำมันเครื่องตัวหนึ่งนะครับ มารีวิวให้ผู้ชมนะครับได้ชมกันนะครับผม ก็คือ Castrol Power One Ultimate นะครับผม ตัวนี้จะเป็นเบอร์ สิบ ดับเบิลยู ห้าสิบ นะครับ ซึ่งจริงๆแล้วน้ำมันเครื่องตัวนี้เป็นน้ำมันเครื่องที่ผมใช้มาสักระยะหนึ่งต่อจากโมตุล ห้าพันหนึ่ง เนาะ ตอนแรกเราจะใช้โมตุล ห้าพันหนึ่ง เป็นหลักนะครับผม แต่พอมีเพื่อนๆแนะนำมาบอกว่าลองมาใช้ Castrol Power One Ultimate ดูสิ ที่เป็นกระป๋องดำนะ ไม่ใช่กระป๋องทองทั่วไปที่ตามร้านมอเตอร์ไซค์นะครับ แต่จริงๆตัวนี้กระป๋องดำก็เริ่มมีร้านมอเตอร์ไซค์นำเข้ามาจัดจำหน่ายแล้ว เพราะว่ากระแสค่อนข้างที่จะดีมากนะครับผม เราต้องพูดกันตรงนี้ก่อนครับว่า Castrol Power One Ultimate ครับ ตัวนี้จะมีราคาอยู่ในราวๆช่วง สามร้อยห้าสิบ บาทถึง สี่ร้อย บาท แล้วแต่ร้านจัดจำหน่ายนะครับ หรือถ้าใครหาได้ถูกกว่านั้นตาม Lazada หรือ Shopee อะไรพวกนี้ก็แล้วแต่เพื่อนๆนะครับผมว่าจะสั่งซื้อจากช่องทางไหน แต่ผมแนะนำนิดนึงว่าให้ดูร้านที่เราเชื่อถือได้นะครับ เพราะว่าจะมีอของปลอมเหมือนกันนะครับ จากที่สอบถามเพื่อนๆที่ใช้ด้วยกันมานะครับ การที่ได้ใช้ Castrol Power One Ultimate ตัวนี้นะครับ ความรู้สึกของผมนะครับ ก็คือเป็นน้ำมันเครื่องที่เราเชื่อถือมาอย่างยาวนานนะครับสำหรับแบรนด์ Castrol นะ ถ้าใครขับรถมอเตอร์ไซค์ในประเทศไทยเนี่ย ผมบอกเลยว่าทุกคนที่เป็นคนที่ดูแลรถหรือว่าจะต้องเปลี่ยนน้ำมันเครื่องเนี่ย มักจะเจอกับยี่ห้อนี้แน่ๆอยู่แล้วแน่นอนนะครับ เพราะว่าจะมีตามร้านมอเตอร์ไซค์เนี่ยใช้แบรนด์ Castrol เนี่ยค่อนข้างที่จะเยอะนะครับ เราจะรู้จักในตัวกระป๋องเทาก็จะเป็นตัว Active แล้วก็กระป๋องทองก็จะเป็น Power One หรือว่าตัว Formula อะไรพวกนี้นะครับ แล้วแต่ตัวเนาะ แต่ว่าตัวกระป๋องดำเนี่ยครับเพิ่งมาใหม่ครับ เป็นตัว Ultimate จริงๆก็ไม่ใหม่มากครับ ประมาณสักเกือบเกือบปีหนึ่งแล้วแหละนะครับ ที่เข้ามาเนาะ พอเข้ามาตอนแรกผมก็ยังไม่ได้สนใจมากในการที่จะเอานำมาใช้ เพราะเราคิดว่ามันก็อาจจะคล้ายๆเดิมกับที่เราเคยใช้มาแล้วในตัวกระป๋องทองนะครับ แล้วก็อาจจะแบบนึกว่ามันเป็นแค่เปลี่ยนโฉม แต่พอเราไปศึกษา พอเราไปดูข้อมูล อ๋อ มันไม่ได้แค่เปลี่ยนโฉมนี่ มันมีการเพิ่ม additive เพิ่มต่างๆเข้าไปที่เป็นสูตรของเขานะครับ ก็เอ้ยสนใจลองเอามาใช้ดูแล้วกันนะครับ ตอนนั้นก็ซื้อมากระป๋องหนึ่งครับ ตามร้านมอเตอร์ไซค์แถวบ้านนะครับผม ตอนนั้นขายอยู่ สามร้อยเก้าสิบ บาทนะครับ ถ้าใคร ถ้าใคร แถวบ้านใครขายแพงกว่านี้หรือถูกนี้ก็แล้วแต่นะ แต่บ้านผมอะครับ แถวถนนสวนผักเนี่ย สวนผัก สามสิบสอง เนี่ย เขาขายอยู่ สามร้อยเก้าสิบ นะครับ ลองเอามาใส่ ตอนแรกไม่ได้มาใส่กับรถเกียร์ด้วยนะ เอามาใส่กับ Aerox ผมเนี่ยแหละ เพราะว่าผมเอาไว้วิ่งงานนะครับ ก็เลย เอามา ใส่กับ Aerox ดูเนาะ ผลสรุปว่า สัมผัสแรกเนี่ยครับ ทำได้ค่อนข้างดี ถ้าเราเปรียบเทียบกับโมตุล ห้าพันหนึ่ง แล้ว เราต้องบอกเลยว่าทำได้ดีกว่าในสัมผัสแรกนะ เราฟังก่อนนะ มันไม่มีอะไรดีและไม่มีอะไรเสียไปทั้งหมดทุกตัวนะครับ เราก็พูดก่อนว่า ถ้าเปรียบเทียบเนี่ย สัมผัสแรกที่เติมเข้าไปเลย เราจะรู้สึกว่า Castrol Power One Ultimate ตรงเนี้ย ลื่นกว่าโมตุล ห้าพันหนึ่ง นะครับ เบอร์เดียวกันนะ สิบ ดับเบิลยู ห้าสิบ นะครับ ต่อมาครับผม พอใช้ไปสักระยะหนึ่ง เจ้า Castrol Power One Ultimate เนี่ย ค่อนข้างที่จะรักษา คุณภาพ คุณภาพของ ของน้ำมันไว้ได้ค่อนข้างดีนะครับ พันโลก็ยังคงคุณสมบัติเอาไว้ได้ดีนะครับ ถือว่าดีเลยแหละ อัตราเร่งการประหยัดน้ำมันต่างๆทำได้ดีนะครับ ต่อมาครับผม จากนั้นผมก็เลยเอาไปใส่อีกคันนึง ก็คือ nmax ของผม ผมก็ลองใส่ดูว่าความรู้สึกคล้ายๆกันไหม เพราะว่า nmax เนี่ย รถคันของผมเนี่ยมันเป็น เครื่องยนต์แต่งที่เป็นลูกสูบ หกสิบสาม มิล นะครับ แล้วก็เป็นตัวกำลังอัดค่อนข้างสูง เพราะว่าหัวลูกสูบมันจะค่อนข้างนูนนะครับ ก็เลยอยากเอาตัวเนี้ยไปทดลองดู ว่ามัน สามารถทนได้ไหม สามารถที่จะวิ่งใช้งานในการส่งอาหาร หรือว่า ทนต่ออุณหภูมิสูงๆ เวลาเราบิดแช่นานๆได้ไหม นะครับ ดีกว่า ห้าพันหนึ่ง ไหม นะคะ เทียบกับ เจ็ดพันหนึ่ง ล่ะ เป็นยังไงบ้างนะครับ ผลออกมาว่า ค่อนข้างเป็นที่ประทับใจครับผม เราพูดกันแบบสรุปง่ายๆก่อน ก่อนที่ไปฟังละเอียดว่าดีกว่า ห้าพันหนึ่ง แต่ไม่เท่า เจ็ดพันหนึ่ง โอเคนะ ฟังไว้นะ ดีกว่า ห้าพันหนึ่ง แต่ไม่เท่า เจ็ดพันหนึ่ง นะครับ โอเค ตามนั้น มันดีตรงไหน มันดีตรงที่อัตราเร่ง และก็กำลังเครื่องไม่ตกเวลาเราวิ่งไปได้ความร้อนสูงๆนะครับ อันนี้สำหรับเอาไปใส่รถออโต้นะ เดี๋ยวเกียร์มีอีกแยกนะครับผม พอเอาไปใส่กับ nmax เนี่ย ความรู้สึกมันค่อนข้างที่จะดีเลยนะครับ ทั้งๆที่เป็นลูก หกสิบสาม เนาะ มันก็ทนได้ แต่สิ่งหนึ่งที่ผมรู้สึกนะครับ พอเอาไปใส่กับรถที่มีกำลังอัดสูงๆเนี่ย เจ้า Castrol Power One Ultimate เนี่ย ค่อนข้างที่จะมีการพร่องของน้ำมันเครื่องเยอะกว่าตัว ห้าพันหนึ่ง กับ เจ็ดพันหนึ่ง คือมันพร่องเร็วกว่า อาจจะเป็นเพราะว่าเราบิดแช่ก็ได้ อันนี้ก็จะไปโทษน้ำมันเขาก็ไม่ได้เนาะ หรืออาจจะเป็นเพราะว่าความร้อนในเครื่องยนต์สูงกว่าปกติ อุณหภูมิภายนอกอะไรเงี้ย มันก็เราก็ไม่สามารถควบคุมมันได้ปัจจัยตรงนี้ แต่ว่าเอาว่าตอนที่ผมทดสอบเนี่ย มันพร่องมากกว่าที่เคยใช้ใน ห้าพันหนึ่ง และ เจ็ดพันหนึ่ง นะครับ แต่มันก็ไม่ได้พร่องเยอะขนาดนั้นนะครับผม ประมาณสัก ห้าสิบซีซี ก็ค่อนข้างที่จะรับได้นะครับ เมื่อแลกมากับความไหลลื่นของเครื่องยนต์นะครับ เพราะว่ามันค่อนข้างที่จะลื่นกว่านะฮะ พอจากนั้นครับ พอเราใช้ทั้งสองตัวนี้เสร็จแล้วเนี่ย คือมันจะสองตัวนี้ คือสองคันนี้ aerox กับ nmax ผม ผมก็เลยได้ลองเอามาใส่กับ exciter นะครับ เพราะ exciter ก็เป็นรถทำเครื่องเหมือนกัน และมันก็เป็นรถเกียร์ใช่ไหม ซึ่งน้ำมันเครื่องตัวนี้จริงๆอ่ะ มันออกแบบมาเพื่อใส่กับรถเกียร์นะครับ เพราะมันเป็นน้ำมันเครื่องประเภท เอ็ม เอ ทู นะครับ ไม่ใช่ เอ็ม บี นะ เราก็เลยลองเอามันมาใส่กับ exciter ดูนะครับ ผลออกมาว่าก็คล้ายๆกัน อัตราเร่งดีทุกอย่างดีนะครับ แต่พอมีเกียร์เนี่ย เราจะจับความรู้สึกในการเข้าเกียร์ได้นะครับ มันเกิดอะไรขึ้นรู้ไหมฮะ มันเกิดว่าเกียร์เนี่ยมันเข้าลื่นนะ มันเข้าดี ในตอนอุณหภูมิเย็นๆ แต่พอเราวิ่งไปสักระยะหนึ่ง มันจะเริ่ม ก็เข้า มันก็คือมันเข้าได้นะ มันไม่ใช่ว่าเข้าไม่ได้นะ มันเข้าได้ ก็เข้าปกติแหละ แต่เราจะรู้สึกว่ามันจะแข็งขึ้นนิดหน่อย วิ่งประมาณไหนถึงจะเริ่มแข็งขึ้นก็สัก หนึ่งร้อยกิโลเมตรขึ้นไปนะครับ ต่อเนื่องนะ ต่อเนื่องคืออาจจะมีพักบ้าง แบบพักจอดรับของแล้วก็วิ่งต่อไปส่งอะไรเงี้ย เราจะรู้สึกว่าเกียร์มันแข็งขึ้นหรือเปล่าวะ อะไรประมาณนี้นะครับ แต่ก็ใช้ได้ดีนะครับ ไม่ ไม่ได้แบบโอ้ยแย่ขนาดนั้น แต่ปัญหานี้ไม่เกิดขึ้นกับ เจ็ดพันหนึ่ง เพราะ เจ็ดพันหนึ่ง เป็นเบอร์ หกสิบ นะครับ อันนั้นคือแบบว่า smooth นะครับ เพราะว่ามัน มันทนได้สบายๆนะ แต่ ห้าพันหนึ่ง ก็ไม่ ไม่ ไม่ ไม่เกิด ห้าพันหนึ่ง ก็ไม่เกิด แต่จะเกิดกับตัวนี้ แต่ความไหลลื่นของเครื่องยนต์ต่างๆ เฮ้ย มันดีนะครับ อัตราการพร่องอาจจะเป็นเพราะว่ามัน ไม่พร่องเลยหรือเปล่าพอไปใส่กับ exciter เพราะว่ามันเป็นลูกหกสิบเอ็ดเนาะมันไม่ใช่ลูกหกสิบสาม กำ ความร้อนกำลังอัดมันก็อาจจะน้อยลงมา มันก็เลยรู้สึกว่าไม่พร่องเลยนะครับ แต่อายุการใช้งาน ของ น้ำมันเครื่องเนี่ย ผมคิดว่าสัก สามพัน กิโลเมตร สำหรับรถ standard นะ ผมว่าโอเค แต่ถ้าสำหรับรถที่เอาเปลี่ยนลูกสูบแล้วอย่าง exciter อย่าง nmax ผมเนี่ย สัก พันห้าร้อย สองพัน โอเค ทุกคนอาจจะตกใจบอกเฮ้ย พันห้าร้อย สองพัน น้ำมันเครื่องคนละสามร้อยคุณเปลี่ยนแล้วเหรอ ใช่ครับถ้าคุณทำลูกสูบ แล้วคุณอยากให้ลูกสูบนั้นอยู่กับคุณนานๆคุณต้องเปลี่ยนนะ ผมบอกเลยว่าอย่าเหนียวเลยครับสำหรับรถทำเครื่องนะครับ เพราะว่า บางคนบอกเอ้ยโอ้โหร้านทำมาไม่ดีดิร้านทำรถมันทำไม่ดี ทุกร้านนะครับผมบอกเลยถ้าคุณไปทำร้านไหนก็ตามแต่ถ้าคุณเหนียวน้ำมันเครื่องหรือว่าเปลี่ยนช้าเนี่ย เกิดเหตุแน่นอนผมบอกเลย ไม่ช้าก็เร็วเครื่องมันสึกแน่นอน นะครับ จริงๆต่อให้ผมเปลี่ยนระยะเนี่ยพันห้าสองพันมันก็สึกครับแต่ว่าเราขอยืดระยะมันหน่อยแล้วกัน ขี้เกียจทำใหม่ทุกปี เข้าใจใช่ไหมฮะไม่งั้นต้องมานั่งรื้อทุกปีเปลี่ยนเครื่องทุกปี ปีนึงต้องเก็บเงินหมื่นหนึ่งเพื่อไปเปลี่ยนเครื่องเนี่ยมันก็ไม่ใช่ใช่ไหม <laughs> ก็ เปลี่ยนบ่อยๆหน่อยแล้วกันนะครับสำหรับรถทำเครื่องเนาะ น้ำมันเครื่องทุกทุกรุ่นเลยครับไม่ใช่เฉพาะตัวนี้นะ พันห้าสองพันโอเคเปลี่ยนเถอะ ยิ่งถ้าไปใช้พวกกึ่งสังเคราะห์ต่างๆด้วยบางทีห้าร้อยโลพันโลต้องเปลี่ยนแล้วเลยเพราะว่าโอ้โห คุณสมบัติน้ำมันมันหายไปเยอะมากเลยนะครับ พอตัวเนี้ย Aerox ผมอะมันเป็นรถลูกสูบเดิมตอนนี้เป็นรถลูกสูบเดิมอยู่คือใช้ลูกเดิมนะครับก็คือเพิ่งไปเปลี่ยนลูกเสื้อสูบลูกสูบมาใหม่ นะครับ พอใส่ Castrol ตัวนี้แล้ววิ่งได้สัก สามพัน โลเนี่ย ก็ยังวิ่งได้ต่อนะผมคิดว่าสัก สี่พัน ก็วิ่งได้แต่ผมคิดว่าสัก สามพัน เนี่ยโอเคสุดแล้วนะครับ เพราะว่าถ้าเกินกว่านั้นผมเคยลองมันเกินไปหน่อยแหละประมาณ สามพันสองร้อย รอบนั้นรู้สึกว่ามันเริ่มตื้อๆเริ่มตื้อแหละเริ่มตื้อหนักแหละถ้าเราทนไปถึง สี่พัน เนี่ยผมว่าค่อนข้างที่จะ ทรมานเครื่องไปนิดนึง สัก สามพัน เนี่ยโอเคสำหรับน้ำมันเครื่องตัวนี้นะครับ Castrol Power One เนาะ Ultimate ด้วยนะ กระป๋องดำนะ อืม เพราะว่าสัก สามพัน โล ค่อนข้างที่จะ โอเคนะครับ แล้วก็ ไม่ ราคามันก็จับต้องได้อยู่นะก็ไม่ได้แพงมากมายอะไร ไม่ได้แพงเวอร์วังแบบขวดละเจ็ดร้อยขวดละพันอะไรอย่างนั้น สักสามร้อยเนี่ยโอเคได้อยู่ เรายังพอไหวนะประมาณนั้นแล้วก็คิดประมาณนั้นแล้วก็ก็ยังพอไหวนะ ครับผมก็ ประมาณนั้นสำหรับ Castrol Power One Ultimate สิบ ดับเบิลยู ห้าสิบ นะครับสำหรับ ความรู้สึกของผมนะที่ใช้กับ รถทั้งสามคันในบ้านนะครับลอง ซื้อมาสามขวดแล้วก็ใช้ทั้งสามคันนะครับ ก็ แต่ก็ใช้เกินมาหลายครั้งแล้วเหมือนกัน <laughs> คือแบบว่าเคยซื้อแบบว่าซื้อแล้วก็เปลี่ยนละรอบรอบสองรอบสามอะไรเงี้ยก็เริ่มเปลี่ยนมาแล้วเนี่ยใช้มาหลายรอบแล้วก็เลย เอามารีวิวดีกว่าว่าเออ มันโอเคดีนะเอามาบอกต่อสำหรับเพื่อนๆที่จะต้องการเปลี่ยนน้ำมันเครื่องเร็วๆนี้ นะครับหรือว่า อยากลองนะครับก็มาลองกันได้ตัว Castrol Power One Ultimate เนี่ยมันมีหลายเบอร์นะมีทั้งของออโต้เลยก็มีนะถ้าใครไม่อยากใช้เบอร์ไม่อยากใช้ตัว สิบ ดับเบิลยู ห้าสิบ ก็ไปใช้ออโต้เลยก็มี อันนั้นน่าจะ ห้า ดับเบิลยู สี่สิบ นะครับ แล้วก็เบอร์ สิบ ดับเบิลยู สี่สิบ ทั่วไปก็มีนะครับ ก็แล้วแต่ละกันว่าใครอยากใช้ ตัวไหนนะครับก็ลองดูนะฮะผมว่า ก็ค่อนข้างที่จะตอบโจทย์นะครับ ถ้าให้ผมฟันธงว่าดีกว่า ห้าพันหนึ่ง ไหม ผมว่าดีกว่า แต่ยังไม่เทียบเข้าจาก เจ็ดพันหนึ่ง นะ ประมาณนั้นแล้วกันนะครับ โอเคครับยังไงก็ ฝากกดไลค์กด Subscribe ช่อง Natthakit Biker ที เอช ไว้ด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้ก็ขอจบเพียงแต่เท่านี้ครับผม สวัสดีครับ